สวัสดีกับเช้าวันสดใสนี้นะครับอุ๊ยกับหัว เรามาแพ็คส่ง ตัวท็อปของ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า กันที่เขาว่าว่าแรงคือ ไอ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เค ใน แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า Gen สาม ดูด้านหลังสิครับ สวยมากเลย ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับ เริ่มการแพ็คหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น เป็นอย่างนี้แล้วหนึ่งก้อน รัดด้วยสกอตเทปหนึ่งด้าน ตัด โชว์ รัดด้วยสกอตเทปอีกด้านหนึ่ง ตัด โชว์ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่ลงไปในนี้ วางแบบนี้ ไม่ได้ แบบนี้ได้ แล้วก็ นี่เลยครับ แล้วถ้ามันหกนี่จะเลอะเทอะมากเลยเนี่ย
หิมะ
หิมาลัย หิมะ หิมาลัย ตัดไปตัดมาโดนนิ้วตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไหลแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหลว่ะ เอ๊ะอะไร กันไปอีกชั้นหนึ่ง แต่รู้สึกอันนี้จะไม่ได้นะ ปิดปิดปิดไม่ได้ อันนี้มันหนาไป อ่ะ กันไปอย่างนี้ นี่ โคตรแน่นหนา โอ้โห หนามาก พร้อมส่งถึงมือคุณลูกค้าโดยที่ กันกระแทกอย่างแน่นหนา กล่องใบนี้ เอาละครับ สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ เค แรงจริงผมทำคลิปไว้บน YouTube ลองไปดูได้นะครับผม Gen สาม ตัวนี้ลองใส่กับ ซี พี ยู เอ้ยไม่ใช่ ลองใส่กับการ์ดจอแรงๆแล้ว น่าประทับใจครับ การขับเคลื่อนพลังงานของเขา กับราคาที่จับต้องได้ครับ เสร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชมมากครับ